น้ำล้นถังแต่ไม่ยอมซัก เกิดจากอะไร หนึ่งสายยางอาจจะหลุด หรือไม่ก็ไอตัวเช็คระดับน้ำนี่อาจจะเสียไปเลยนะครับผมมันเก่าเสื่อมสภาพมันแข็งกระด้าง หรือว่ามันหลุดหรือเปล่านะครับนี่นะ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ เป็นเครื่องซักผ้าของ LG 7.5 กิโลกรัมนะครับ อาการเสียมันก็คือว่าน้ำมันล้นถังนะครับ เปิดน้ำเข้าไปไม่ยอมซักและล้นถังไปเลยนะครับ สาเหตุตรงนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเจอนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ test อาการเสียก่อนนะครับ ว่าอาการเสียมันเป็นยังไงล้นถังอย่างไรนะครับ ว่าตรงกับอาการของท่านผู้ชมหรือเปล่ามาชมกันเลยครับผม ครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการ test ก่อนนะครับนี่นะลองเปิดเลยนะครับผมท่านผู้ชมนี่ นะครับ ลอง test เครื่องเลยนะครับ นี่ อันนี้คือมันชั่งผ้าอยู่นะครับกำลังชั่งผ้าอยู่ นี่ อันนี้เติมน้ำนะครับ ตอนนี้ตั้งน้ำในระดับมีเดียมนะครับผม นี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลดระดับน้ำดูนะนี่ small นะครับผมนี่ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ตอนนี้น้ำ ขึ้นมาครึ่งเกินครึ่งถังแล้วนะครับ ปกติเนี่ย ถ้าระดับต่ำสุดเนี่ยตรงนี้น่าจะซักแล้วน่าจะปั่นแล้วนะครับผมปั่นซักแล้วมอเตอร์น่าจะทำงานแล้ว แต่ตอนนี้ยังเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมน้ำเต็มถังเลยนะครับ ล้นเลยนะตอนนี้ล้นออกไปด้านนอกแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชม นะครับ ล้นออกถังไปแล้วนะครับ ก็คือยังไม่ซักเนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็ น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เซ็นเซอร์นะครับ เป็นตัวเช็คระดับน้ำนั่นเอง เดี๋ยวเรามาแกะเช็คนะครับ ว่าเกิดจากอะไรเป็นยังไงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ วิธีการเอาฝาครอบตรงนี้ออกบางคนอาจจะไม่รู้นะครับนี่นะเราดึงตรงนี้ออกนะครับ มันยังออกไม่ได้ท่านผู้ชมเห็นไหม ลองใช้ไขควงนะครับ ผมมันจะมีเขี้ยวล็อกปลดดึงนะครับนี่นะใช้ไขควงเนี่ยยาวหน่อยนึงนะครับ ดันเข้าไปนะเนี่ย นะครับปลดล็อกเห็นไหมตรงนี้ขึ้นละสองฝั่งนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ด้วยนะนี่ ดันเท่านั้นเองนะครับ ก็ออกได้ละตอนเนี้ย นี่ โอเค นี่ท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับที่เป็นกลมๆตรงนี้แหละแล้วมีสายไฟเข้า3เส้นนะครับ ถ้าเราถอดดูเนี่ยมันจะมีสายยางอยู่ด้านล่างนะครับ ผมเดี๋ยวผมถอดดูให้ ดูนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ไอ้ตัวนี้นะครับสายยางตัวเนี้ย หนึ่งสายยางอาจจะหลุดหรือไม่ก็ไอตัวเช็คระดับน้ำนี่อาจจะเสียไปเลยนะครับผมท่านผู้ชมโอเคแต่ว่าตรงนี้สายยางด้านบนไม่หลุดนะครับเราก็ต้องเช็คสายยางด้านล่างด้วยนะครับ ว่า มันเก่าเสื่อมสภาพมันแข็งกระด้างหรือว่ามันหลุดหรือเปล่านะครับนี่นะก็ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมผมได้ทำการถอดฝาด้านหลังออกมานะครับ สังเกตตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชม นี่สายยางตรงนี้นะครับ นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยสายยางตัวนี้มันจะต้องนิ่มนะครับ มันจะต้องนิ่มนะครับเนี่ยดัดไม่ไปเลยท่านผู้ชมไอ้สายยางตัวนี้มันแข็งกระด้างนะเนี่ยดูดิ คือ มันนานนะครับมันเก่าแล้วก็ที่นี้มันแข็งกระด้างเนี่ยมันทำให้ เนี่ยแรงดันน้ำเนี่ยครับดันอากาศขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปหาเซ็นเซอร์เนี่ยมันก็เลยทำให้อากาศมันรั่ว น้ำมันก็เลย เต็มล้นนะครับผม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ต้องทำการเปลี่ยนสายยางนะครับถึงจะหายนะแข็งกระด้างเนี่ย นี่ท่านผู้ชมสังเกตนะครับไอ้ตรงยางนะครับสายยางตัวนี้มันแข็งมากเลยท่านผู้ชมนะครับ นี่นะมันทำให้สายยางตัวนี้นะครับเก็บอากาศไม่อยู่แล้วมันรั่วนะครับทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยเช็คระดับน้ำไม่ได้นะครับนี่นะ นี่เห็นไหมของใหม่เนี่ยบีบนี่คือนิ่มเลยนะครับนี่ของเก่าคือแข็งนะครับ แข็งมากเลยนะครับเสื่อมสภาพนั่นเองโอเค ทำการเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนไม่ยากเอาไอ้ตัวรัดตัวนี้มาด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ ก็ใส่เข้าไปเท่านั้นเองนะ ครับ ซื้อสายยางมาใหม่แล้วก็เปลี่ยนนะครับผมท่านผู้ชม นี่ สายรัดนะครับรัดเข้าไปเนี่ยนะ โอเคก็ เมื่อสอดด้านบนเสียบด้านบนแล้วนะครับก็สอดลงไปด้านล่างเลยนะครับตามตำแหน่งเดิม ไม่ยากแค่นี้เองนะนี่นะครับ โอเคนี่นะ ปึ๊บ นี่ ก็ดันเข้าไปเลยท่านผู้ชม ให้ลงล็อกตำแหน่งเดิมเท่านั้นเองนี่เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้ ตรงนี้ก็ปิดฝาได้เลยนะครับส่วนด้านล่างท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ นี่ ด้านล่างนี่นะครับ เราก็ รัดสายตรงนี้ไว้นะครับ ก็กะระยะให้ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับท่านผู้ชม นะครับสายยางเดิมนั่นแหละ ก็ตรงนี้ก็ เดี๋ยวนะ ผมก็ตัดออกหน่อยนะท่านผู้ชมเนี่ยนะอาจจะยาวไปหน่อยนึงนะครับเนี่ยนะ เพราะว่าสายยางก็อาจจะมีผลต่อระดับน้ำด้วยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับตัดเลยนี่โอเค นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยเดี๋ยวอย่าลืมไอ้ตัวรัดด้วยนะท่านผู้ชมนี่นะครับตัวนี้สำคัญนะครับเป็นแคมรัดนั่นเองนะครับเป็นสปริงรัดใส่เข้าไปเลยท่านผู้ชม ใส่ตัวนี้ก่อน นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้รัดเท่านั้นเอง ปึ๊บ ใส่ให้สุดนะครับ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้ละ นี่ โอเคนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเทสกันเลยครับ ครับผมท่านผู้ชมเมื่อเราทำการเปลี่ยนตัวสายยางไปแล้วนะครับนี่นะ ผมก็จะลองเทสเลยท่านผู้ชม เปลี่ยนนะครับ นี่ กดปุ่มเลยนะครับ power นี่ เดี๋ยวมาดูกัน ก็เดี๋ยวตั้งในระดับโลเลยนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับสายยางเก่ากับใหม่เนี่ยแข็งกระด้างนะครับนี่บีบไม่ลงเลยนะครับเห็นไหมบีบนี่คือแบบโอ้โหแบบไม่ได้เลยแต่นี่สายยางใหม่นะมันจะนิ่มเห็นไหมนิ่ม นี่นะครับ นี่ทั้งสองด้านเลยนะมัน ตรงนี้ทำให้อากาศมันรั่วออกนะครับ ส่งสัญญาณส่งความดันแรงดันไปที่ตัว pressure นะครับตัวเช็คระดับน้ำมันก็รั่วออก น้ำก็เลยล้นนะครับ นี่ของใหม่ต่างกันเยอะเลยนะครับนี่นะโอเค เนี่ย ก็ตั้งไว้ในระดับโลต่ำสุดนะครับถ้ามัน เครื่องสั่งทำงานแสดงว่าโอเคแล้วนะครับเป็นปกติแน่นอน นี่ท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้โอเคแล้วนะครับผม เห็นไหมเมื่อกี้ตั้งระดับน้ำไว้ที่ต่ำสุดนะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมไม่ล้นแล้วนะครับ เห็นไหมได้ยินเสียงนะครับ นี่ ถ้าเราจะกดเลือกระดับน้ำต่อเนี่ยครับมันก็จะเติมน้ำไปอีกนะครับผมนี่เห็นไหม นี่ ผมเลือกไปที่มีเดียมนะครับ มันก็จะเติมน้ำเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมนี่นะ นี่นะครับ โอเค ตรงนี้คือเราต้องปิดฝาประตูนะครับผมปิดฝาครอบปิดฝาปิดตรงนี้นะมันมีสวิตช์ประตูนั่นเองนี่ ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เครื่องซักผ้าก็ทำงานใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมในการแก้ไขด้วยตัวเองนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีลักษณะอาการเสียของเครื่องซักผ้าเป็นแบบนี้นะครับก็ลองเช็คตามอาการนี้ดูลองเช็คสายยางดูนะครับถ้าเปลี่ยนสายยางแล้วนะมันไม่หายก็ลองเช็คตัวเซ็นเซอร์เช็คระดับน้ำนะครับอาจจะเสียก็คือมี2ตัวนี่แหละครับที่เป็นตัวเช็คระดับน้ำนะครับ อาการลักษณะนี้นะครับผมโอเคนะก็ประมาณนี้นั่นเอง วันนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถามนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม